Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เก็บตกดินเนอร์การเมือง 6 ข้อตกลง ประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาล งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลที่สโมสรราชพฤกษ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ใช้เวลานาน 2 ชั่วโมง และเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลใช้มื้อดินเนอร์ เป็นเวทีกระชับความสัมพันธ์ หลังจากครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2562 เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล รวมถึงพรรคเล็ก1เสียงกว่า 10 เสียง ภายหลังเกิดแรงกระเพื่อม รวมตัวขอตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรี แต่มาถึงดินเนอร์รอบล่าสุด โจทย์เปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน การดินเนอร์ครั้งนี้โฟกัสที่พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นพรรคหลักในรัฐบาลเท่านั้น ท่ามกลางเกมเขย่าขวัญจากฝ่ายค้านที่ขู่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์คว่ำนายกกลางสภาให้ได้ ดินเนอร์นี้จึงถูกวิเคราะห์ตีความว่าเป็นการเช็คเสียงพรรคร่วมรัฐบาล อาหารในวงดินเนอร์รอบแรก 3 ธันวา ก็ไม่ต่างจากวงดินเนอร์คืนวันที่ 8 มีนา หลักๆคืออาหารจีน มีออเดิร์ฟ ติ่มซำ แห่กึ้น กระเพาะปลา ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ข้าวผัด ตบท้ายขนมหวาน แปะก๊วยมะพร้าวอ่อน และเครื่องดื่มเป็นไวน์และวิสกี้ มีแต่พรรคแกนนำสำคัญ พรรคเล็กตกขบวน ในวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล ปรากฏกาย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายก หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่มาพร้อม นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคม เลขาธิการภูมิใจไทยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายก หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย รองหัวหน้าพรรค นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติ ประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์ พรรคชาติไทยพัฒนา นายประภัสร์โพธิสุทน รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ เลขาธิการพรรค แต่ไม่มีบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลระดับพรรคเล็ก รวมถึงพรรคเล็กหนึ่งเสียง มาเป็นตัวประกอบฉาก เช่นนายเทวัญลิปตพัลลภ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา นายชัชวาลคงอุดม สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทย รวมถึงนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในฐานะหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชาติไทย แม้มีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีก็ไม่ได้รับเชิญพรรคร่วมการันตีอยู่ยาวครบเทอม ขณะที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาล พาเหรดออกมาการันตี กอดคอร่วมรัฐบาลครบเทอม หลังดินเนอร์ปรับความเข้าใจ วราวุธรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนากล่าวว่าการที่นายกเชิญครั้งนี้เพื่อจะคุยนอกรอบหรือปรับความเข้าใจหรือมีประเด็นใดก็ได้พูดคุยหารือกันเพราะอนาคตข้างหน้าหากมีปัญหาใดเข้ามาจะได้ช่วยกันแก้ไขแต่ส่วนตัวไม่มีประเด็นใดไปหารือกับนายกหรือพรรคร่วมรัฐบาลเพราะชทพ.ทำงานเต็มที่และมั่นใจในการทำงานกับรัฐบาล อนุทินชาญวีรกูลรองนายกระบุว่าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไม่ต้องกระชับคิดว่าเป็นการอัปเดตซึ่งกันและกันมากกว่าว่าใครทำอะไรมาบ้างใครกำลังทำอะไรหรืออยากทำอะไรต่อไปถือเป็นนิมิตหมายที่ดีพร้อม confirm รัฐบาลจะกอดคอฝ่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าโดยสปิริตของการร่วมรัฐบาลก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ต้อง confirm หรอกเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลยกเว้นว่าคนที่ถูกอภิปรายไม่สามารถตอบคำถามได้หรือทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งร้ายต่อบ้านเมืองทุจริตคดโกงอย่างนี้ไม่ต้องประชุมเหมือนกันเราก็สวนเหมือนกันซึ่งวิญญูชนต้องเข้าใจว่าสปิริตแปลว่าอะไรหนุนในสิ่งที่ดีค้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ยากคำบ่นคำขอประยุทธ์และคำยืนยันของพรรคร่วมทั้งระหว่างดินเนอร์จนถึงช่วงท้ายหัวข้อที่พรรคร่วมรัฐบาลหารือแลกเปลี่ยนกับพลเอกประยุทธ์อาทิ 1. เรื่องสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่จะส่งผลกระทบถึงไทย 2. พลเอกประยุทธ์ขอให้พรรคร่วมรัฐบาลระมัดระวังเรื่องเสียงในรัฐสภาและยืนยันว่ามีความพร้อมรับมือฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ 3. พรรคร่วมรัฐบาลมีการนัดแนะกันว่าจะมีการรับประทานอาหารร่วมกันในลักษณะนี้ทุกเดือนผลัดกันเป็นเจ้าภาพ 4. ประยุทธ์ได้สอบถามถึงสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งบรรดารัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลต่างยืนยันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว 5. พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยยังสนับสนุนรัฐบาลต่อแต่หากมีปัญหาแค่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยแค่เสียงเดียว 6. เรื่องปรับคณะรัฐมนตรีไม่มีการพูดถึงในวงดินเนอร์ ยังมีเรื่องแถมคือพลเอกประยุทธ์บ่นว่านักข่าวชอบถามแต่ว่าจะยุบสภาไหมใครทะเลาะกับใครสนใจแต่พรรคร่วมตีกันไหมไม่สนใจข่าวอย่างอื่นจากนี้พรรคภูมิใจไทยจะเป็นเจ้าภาพดินเนอร์ครั้งถัดไปในเดือนพฤษภาคมช่วงที่การเมืองเข้าด้ายเข้าเข็มใกล้เปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ฝ่ายค้านประกาศจะน็อกพลเอกประยุทธ์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ